สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าพระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 3 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงครองราชย์เป็นระยะเวลา 27 ปี พศ 2367 ถึง พศ 2394 ได้รับพระราชสมัญญาว่า พระมหาเจษฎาราชเจ้า พระราชประวัติ พระนามเดิม พระองค์ชายทัพ ต่อมาคือ พระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ พระราชสมภพ วันจันทร์แรม 10 ค่ำเดือน 4 ปีมะแม ตรงกับวันที่ 31 มีนาคม พศ 2338 ณ พระราชวังเดิม กรุงธนบุรี พระชนกหรือพระชนนี พระราชบิดาคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่2 พระราชมารดาคือ เจ้าจอมมารดาเรียม ภายหลังสถาปนาเป็นสมเด็จพระศรีสุลาลัย เสด็จสวรรคต วันพุธเดือน 5 ขึ้น 1 ค่ำ ตรงกับวันที่ 2 เมษายน พศ 2394 ด้วยพระโรคมะเร็งไต หรือพระโรคมะเร็งภวกะ สิริพระชนมายุ 64 พรรษา พระราชกรณียกิจที่สำคัญ รัชสมัยของพระองค์ถือเป็นยุคที่บ้านเมืองสงบจากการศึกใหญ่กับพม่า และทรงมุ่งเน้นการฟื้นฟู และสร้างความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและการต่างประเทศ ด้านการต่างประเทศและการป้องกันประเทศ สงครามและการรักษาความมั่นคง ปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ พศ 2367 ทรงปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ที่ก่อกบฏได้อย่างราบคาบ สงครามสยามเวียดนาม อานาม ทรงปราบปรามการก่อกบฏในกัมพูชา และทำสงครามกับยวนจนได้ชัยชนะ และทรงโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหาเสนี เป็นแม่ทัพใหญ่ การสร้างป้อมปราการ ทรงโปรดให้สร้างและซ่อมแซมป้อมปราการหลายแห่ง เพื่อป้องกันพระนครและหัวเมืองสำคัญ เช่น ป้อมปีกกา ป้อมตรีเพชร ป้อมวิเชียรโชดก หรือสมุทรปราการ ป้อมคงกระพัน ฉะเชิงเทรา การเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับตะวันตก ทรงเริ่มทำสนธิสัญญาทางการค้ากับชาติมหาอำนาจตะวันตกเป็นครั้งแรก เช่น สนธิสัญญาเบอร์นี พศ 2325 ทำกับอังกฤษ เฮนรี่เบอร์นี สนธิสัญญาโรเบิร์ตส พศ 2375 ทำกับสหรัฐอเมริกา เอ็ดมันด์โรเบิร์ตส ด้านการค้าและการค้า การส่งเสริมการค้าทางเรือสำเภากับต่างประเทศ โดยเฉพาะจีน ทำให้ประเทศมีรายได้มหาศาลจากการเก็บภาษีปากเรือ และการผูกขาดสินค้าบางชนิด การปราบปรามฝิ่น ได้มีพระราชบัญญัติห้ามสูบฝิ่น กินฝิ่น ขายฝิ่น และนำฝิ่นเข้าสู่ราชอาณาจักรอย่างเด็ดขาด และโปรดให้จับและเผาฝิ่นครั้งใหญ่พศ 2382 การตั้งพระราชสมัญญา คณะรัฐมนตรีมีมติถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการค้าไทย และพระบิดาแห่งการพาณิชย์นาวีไทย ด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรมและการศึกษา การบูรณะวัดและสร้างศาสนสถาน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ ทรงโปรดเกล้าให้บูรณะครั้งใหญ่ และจารึกสรรพวิชาความรู้ด้านต่างๆ ไว้ในแผ่นศิลา เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชน เปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย เช่น ตำรายา ตำราการนวด โคงหรือสีดัดตน วัดราชโอสาราม เป็นวัดประจำรัชกาล และเป็นวัดแรกที่สร้างตามสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมไทย วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ทรงโปรดให้สร้างถวายสมเด็จพระศรีสุลาลัย วรรณกรรมและงานช่าง ทรงโปรดให้มีการรวบรวมและชำระวรรณกรรมต่างๆ และทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง เช่น เสภาขุนช้างขุนแผน บทละครเรื่องสังศิลชัย เพลงยาวรัชกาลที่ 3 ทรงโปรดใช้ศิลปะแบบจีนมาประดับอาคารหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆ เรียกว่า ศิลปะแบบพระราชนิยม การแพทย์แผนไทย ทรงให้รวบรวมและจารึกตำราการแพทย์แผนไทยไว้ที่วัดโพ จนได้รับพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย พระราชดำรัสก่อนสวรรคตที่สำคัญ การศึกสงครามข้างยวน ข้างพม่า ก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่แต่ทางพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีเขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิดไว้ ควรจะเรียนเอาไว้ก็เอาอย่างเขา
พระราชกรณียกิจเพิ่มเติมในเชิงลึก 1. ด้านการปกครองและการสืบราชสันตติวงศ์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ไม่ได้สืบราชสมบัติโดยตรง ตามหลักราชโอรส แต่ทรงได้รับการเลือกจากเสนาบดีและพระบรมวงศานุวงศ์ โดยทรงมีคุณสมบัติที่โดดเด่นในการเป็นเจ้าสัว หรือผู้ดูแลการคลังและเศรษฐกิจของประเทศ มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2 พระราชลัญจกรประจำรัชกาล คือ รูปปราสาท ซึ่งเป็นพระราชสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธยเดิมว่า ทับ หมายถึง ที่อยู่ หรือ เรือน พระราชโอรส ธิดา ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมทั้งสิ้น 51 พระองค์ คือพระราชบุตร 22 พระองค์ และพระราชธิดา 29 พระองค์ แต่ไม่ทรงสถาปนาพระมเหสี พระอัครมเหสี หรือพระบรมราชินี ในรัชกาลของพระองค์เลย 2. ด้านการเศรษฐกิจและการคลัง รัชกาลแห่งเจ้าสัว เงินถุงแดง ทรงเก็บออมรายได้จากการค้าขายทางเรือสำเภาของพระองค์เองอย่างประหยัด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกำไรจากการค้ากับจีน เก็บไว้ในถุงผ้าสีแดง และทรงกำชับไว้ในพระราชพินัยกรรมว่า ให้ใช้เงินส่วนนี้เป็นค่าใช้จ่ายในการไถ่บ้านเมือง ในยามเกิดศึกสงครามกับชาติตะวันตกในอนาคต เงินถุงแดงนี้มีบทบาทสำคัญในการจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม ให้กับฝรั่งเศสในสมัยรัชกาลที่ 5 การปฏิรูปภาษี ทรงยกเลิกภาษีอากรบางประเภทที่กดขี่ประชาชน และทรงจัดเก็บภาษีอากรใหม่ที่เรียกว่า ขนนตลาด หรืออากร โดยเฉพาะภาษีที่เก็บจากการค้าขายทำให้รัฐมีรายได้มั่นคง 3. ด้านศาสนาและศิลปวัฒนธรรม การกำเนิดนิกาย ธรรมยุตินิกาย เจ้าฟ้ามงกุฎซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่ 4 ทรงมีศรัทธาในจริยาวัตรของพระสงฆ์มอญและทรงแยกออกมาตั้งนิกายใหม่ ที่เน้นการปฏิบัติที่เคร่งครัดตามพระวินัย ซึ่งรัชกาลที่ 3 ทรงให้อุปถัมภ์และสนับสนุนการศึกษาของพระวชิรญาณเถระ เจ้าฟ้ามงกุฎ การจารึกสรรพวิชาที่วัดโพ มหาวิทยาลัยแห่งแรกของสยาม การบูรณะวัดโพถือเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญด้านการศึกษาและภูมิปัญญา โดยทรงให้จารึกตำราความรู้หลากหลายแขนงไว้บนแผ่นหิน เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถมาศึกษาหาความรู้ได้โดยสะดวก ถือเป็นห้องสมุดประชาชน หรือมหาวิทยาลัยแห่งแรกของสยาม 4. พระราชวิสัยทัศน์และการมองการไกล การตระหนักถึงภัยจากตะวันตก พระราชดำรัสสุดท้ายก่อนเสด็จสวรรคต แสดงถึงการตื่นตัวและมองการไกล ถึงภัยคุกคามจากชาติตะวันตก หรือฝรั่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่รัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ทรงนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ เพื่อรักษาเอกราชของชาติสืบไป การสงครามและการปกครองหัวเมืองในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 รัชสมัยนี้แม้จะเน้นการฟื้นฟูประเทศ แต่ก็มีสงครามครั้งใหญ่หลายครั้ง ที่ส่งผลต่อการขยายอำนาจและกำหนดขอบเขตของราชอาณาจักรสยามในยุคนั้น 1. การปราบปรามกบฏเจ้าอนุวงศ์ พ.ศ. 2369 ถึง 2371 ชนวนเหตุเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ ประเทศลาวในปัจจุบัน ได้ก่อกบฏโดยอ้างว่าเพื่ออิสรภาพจากสยาม และยกทัพเข้ามายึดเมืองนครราชสีมา วีรกรรมที่สำคัญ วีรกรรมของย่าโม หรือท้าวสุรนารี ภรรยาปลัดเมืองนครราชสีมา ที่รวบรวมชาวเมืองต่อต้านทัพลาว ผลลัพธ์ สยามสามารถปราบปรามได้อย่างเด็ดขาด โดยมีกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชกาลที่2เป็นแม่ทัพใหญ่ และมีการทำลายเมืองเวียงจันทร์จนราบเรียบ ทำให้สยามผนวกหัวเมืองลาวทั้งหมดเข้ามาอยู่ใต้อำนาจอย่างสมบูรณ์ 2. สงครามสยามเวียดนาม สงครามเจ้าอนุชากับยวน เหตุการณ์เป็นความขัดแย้งเกี่ยวกับอำนาจเหนือเขมร หรือกัมพูชา ซึ่งในขณะนั้นเป็นประเทศราชของทั้งสยามและเวียดนาม แม่ทัพคนสำคัญ เจ้าพระยาบดินทรเดชา หรือ สิงห์ สิงหเสนี เป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร ทรงบัญชาการรบที่ยาวนานและซับซ้อนในดินแดนเขมร ยุทธศาสตร์ การรบดำเนินไปอย่างยาวนานถึง 14 ปี โดยเป็นสงครามที่สยามต้องรับมือกับภูมิประเทศที่ทุรกันดารและการทำสงครามแบบกองจูน ผลลัพธ์ แม้สยามจะทำสงครามได้เปรียบ แต่ก็มีการเจรจาตกลงกับเวียดนามในที่สุด โดยเขมรยังคงสถานะเป็นประเทศราชที่ต้องส่งเครื่องบรรณาการให้ทั้งสองฝ่าย ถือเป็นการรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาค 3. การปฏิรูประบบหัวเมือง การยกเลิกระบบกินเมือง เพื่อควบคุมหัวเมืองได้ใกล้ชิด และป้องกันการก่อกบฏ ทรงเริ่มใช้ระบบการปกครองโดยแต่งตั้งขุนนางจากส่วนกลางไปดูแล การจัดตั้งหัวเมืองชั้นในและชั้นนอก เพื่อบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เช่น หัวเมืองชั้นใน ใกล้พระนคร หัวเมืองชั้นนอก ห่างไกล และเมืองประเทศราช ซึ่งแต่ละชั้นมีการควบคุมและการส่งส่วยที่แตกต่างกัน การใช้หลักการผูกมิตรในหัวเมืองมาลายู หรือภาคใต้ ทรงมีหลักการผูกมิตรกับเจ้าเมืองมาลายู โดยมอบอำนาจบางส่วนให้แก่เจ้าเมืองท้องถิ่น เพื่อลดความขัดแย้ง และรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ข้อมูลเชิงสัญลักษณ์และพระราชทรัพย์ เรือพระที่นั่งเอกชัย พระพุทธรูปปางสำคัญ พระองค์มีพระราชศรัทธาในการสร้างและบูรณะพระพุทธรูปปางต่างๆ โดยเฉพาะปางมารวิชัย อู่ทอง และทรงโปรดพระพุทธรูปศิลปะแบบจีน การทำนุบำรุงราชตระกูล ทรงมีความกตัญญูต่อพระชนนี คือสมเด็จพระศรีสุลาลัย เป็นอย่างยิ่ง และทรงยกย่องให้เกียรติวงศาวานของพระชนนีอย่างสูง
การบริหารจัดการบ้านเมืองและบุคลากร รัชกาลที่ 3 ทรงให้ความสำคัญกับการบริหารราชการแผ่นดินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยทรงไว้วางพระราชหฤทัยในขุนนางผู้ใหญ่ที่มีความสามารถ และทรงควบคุมการปฏิบัติราชการด้วยพระองค์เอง คณะเสนาบดีที่มีบทบาทสูง สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์หรือดิษบุญนาค ทรงเป็นผู้นำด้านการทหารและการต่างประเทศ โดยเฉพาะการทำสงครามกับยวน และการเจรจากับชาติตะวันตก เจ้าพระยาบดินทรเดชา หรือสิงห์ สิงหเสนี ส่งมอบหมายให้ดูแลการทัพในหัวเมืองเขมรและลาว ทรงเป็นขุนศึกคู่พระทัยในการรักษาความมั่นคงของราชอาณาจักร การจัดการกำลังคนและไพร่พล ในรัชสมัยนี้ การเกณฑ์แรงงานหรือไพร่ยังคงมีความสำคัญ แต่ด้วยความมั่งคั่งจากการค้าทำให้การบริหารจัดการง่ายขึ้น ทรงใช้เงินจากท้องพระคลังจ้างชาวจีนเข้ามาเป็นแรงงาน ในการสร้างและบูรณะวัดวาอารามต่างๆ แทนการเกณฑ์ไพร่ทำให้ไพร่สามารถไปประกอบอาชีพของตนเองได้มากขึ้น นโยบายการต่างประเทศและความตื่นตัวต่อตะวันตก แม้จะเป็นยุคที่เน้นการค้ากับจีน แต่พระองค์ก็ทรงตระหนักถึงภัยคุกคามจากมหาอำนาจตะวันตกที่กำลังแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในเอเชีย การทำสนธิสัญญาครั้งแรก สยามเริ่มทำสนธิสัญญาทางการค้ากับอังกฤษ หรือสนธิสัญญาเบอร์นีพ.ศ. 2365 และสหรัฐอเมริกา หรือสนธิสัญญาโรเบิร์ตส์ พ.ศ. 2332 โดยมีเนื้อหาสำคัญคือ การเปิดโอกาสให้ชาติเหล่านี้เข้ามาทำการค้าได้ง่ายขึ้น และมีการยกเลิกภาษีจังกอบ หรือค่าผ่านด่านบางประเภท แต่สยามยังคงมีสิทธิ์เก็บภาษีปากเรือ และยังคงรักษาผลประโยชน์ทางการค้าส่วนใหญ่ไว้ได้ การศึกษาเรียนรู้จากตะวันตก ทรงให้ความสนใจกับเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆของฝรั่ง แต่ยังทรงระมัดระวังในการรับเอาอิทธิพลตะวันตกเข้ามาในราชสำนักมากเกินไป ทรงมีพระราชดำริให้นำองค์ความรู้บางอย่างมาใช้ เช่น ทรงโปรดให้หมอแบรดเล่หรือมิชชันนารีชาวอเมริกัน เข้ามาตั้งโรงพิมพ์ภาษาไทยเป็นครั้งแรก และทรงให้ความอนุเคราะห์ในการรักษาโรคด้วยวิธีการแพทย์สมัยใหม่บางอย่าง พระราชนิพนธ์และวรรณกรรม พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านอักษรศาสตร์ และทรงเป็นกวีที่สำคัญพระองค์หนึ่งในราชวงศ์จักรี ทรงมีส่วนร่วมในการประพันธ์และชำระวรรณคดีหลายเรื่อง วรรณกรรมชิ้นสำคัญ ทรงพระราชนิพนธ์กลอนเพลงยาวสรรเสริญพระเกียรติ และทรงมีส่วนในการชำระวรรณคดีเรื่องสำคัญ เช่น เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ในตอนที่สำคัญสำคัญ และยังทรงโปรดให้มีการรวบรวมและชำระไตรภูมิโลกวินิจฉัยให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบพระราชนิยม เอกลักษณ์ทางด้านศิลปะในรัชสมัยของพระองค์คือ สถาปัตยกรรมแบบพระราชนิยม ซึ่งเป็นความผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับศิลปะจีนอย่างลงตัว ลักษณะเด่นคือ การลดทอนความอ่อนช้อย อาคารในสมัยนี้มักมีรูปทรงที่เรียบง่าย เน้นความมั่นคงแข็งแรงแบบจีน ไม่มีช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของสถาปัตยกรรมไทยประเพณี การใช้กระเบื้องและปูนปั้นแบบจีน ประดับตกแต่งอาคารแทนการแกะสลักไม้ ตุ๊กตาจีนและลวดลายกระเบื้องเคลือบ แบบเบญจรงค์จีน นิยมนำตุ๊กตาหินแกะสลัก หรืออับเฉา และลวดลายกระเบื้องเคลือบแบบเบญจรงค์จีน มาประดับตามวัดวาอารามต่างๆ ตัวอย่างวัดสำคัญ วัดราชโอรสาราม เป็นวัดประจำรัชกาลแรกที่สร้างด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบพระราชนิยมอย่างชัดเจน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ มีการบูรณะโดยผสมผสานศิลปะจีนเข้าไปอย่างมาก เช่นซุ้มประตู โบสถ์ และเจดีย์ รายละเอียดเงินถุงแดงเพิ่มเติม ที่มาของชื่อไม่ได้หมายถึงถุงผ้าแดงเสมอไป แต่เป็นสำนวนที่หมายถึงเงินส่วนพระองค์ ที่ได้จากกำไรการค้าขายกับต่างประเทศ ซึ่งทรงเก็บแยกไว้ไม่ให้ปะปนกับเงินหลวง โดยเงินเหล่านี้จะเก็บไว้ตามตึกและห้องต่างๆ ในพระบรมมหาราชวัง วัตถุประสงค์ทรงระบุให้ใช้เมื่อประเทศชาติประสบภัยคุกคามจากตะวันตกเท่านั้น ซึ่งเงินนี้ได้ถูกนำมาใช้จริงในวิกฤตการณ์รศ112 พศ 2436 ในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อจ่ายค่าเสียหายและค่าประกันในการถอนทหารฝรั่งเศสออกจากจันทบุรี
การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รัชกาลที่ 3 ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกที่ยิ่งใหญ่ ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม และสร้างใหม่เป็นจำนวนมาก ซึ่งรวมถึงการริเริ่มสร้างวัดที่สำคัญในรูปแบบสถาปัตยกรรมเฉพาะ 1. การบูรณะครั้งใหญ่ของวัดโพ วัดพระเชตุพน ทรงโปรดเกล้าให้บูรณะวัดโพทั้งพระอารามอย่างมโหฬาร โดยใช้ช่างหลวงและช่างฝีมือจำนวนมาก การบูรณะครั้งนี้นับเป็นการลงทุนทางศาสนาครั้งใหญ่ที่สุดในรัชสมัย พระพุทธไสยญาติหรือพระนอน ทรงสร้างพระพุทธไสยญาติองค์ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพประดิษฐานในวิหาร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองที่มีความยาว 46 เมตร และสูง 15 เมตร มหาวิทยาลัยเปิด การจารึกสรรพวิชาความรู้ลงบนแผ่นศิลาที่ประดับตามเสา ผนัง และระเบียงของวัดทำให้วัดโพเป็นเหมือนห้องสมุด และศูนย์รวมความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ที่เปิดกว้างให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษา 2. วัดและสถาปัตยกรรมสร้างใหม่ ทรงสร้างและบูรณะวัดที่สำคัญ โดยเน้นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบพระราชนิยม ที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะจีนดังที่กล่าวไปแล้ว วัดราชโอรสาราม เป็นวัดแรกที่ทรงโปรดให้สร้างตามแบบอย่างจีน โดยไม่มีช่อฟ้า ใบระกา และหางหงส์ถือเป็นการผสมผสานศิลปะไทยและจีนเข้าด้วยกันอย่างลงตัว วัดยานนาวา ทรงโปรดให้สร้างเรือสำเภาจำลองขนาดใหญ่ ครอบพระเจดีย์เอาไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงการค้าขายทางเรือสำเภา ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของชาติ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระโต หรือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระพุทธไตรรัตนนายก ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวจีนและชาวไทยในเวลานั้น
3. การศาสนูปถัมภกของนิกายใหม่ ทรงสนับสนุนการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะพระวชิรญาณเถระ หรือเจ้าฟ้ามงกุฎที่ผนวชอยู่ที่วัดสมราย หรือวัดราชาธิวาสวิหารในปัจจุบัน แม้เจ้าฟ้ามงกุฎจะทรงตั้งนิกายธรรมยุติกะนิกาย ซึ่งมีหลักปฏิบัติที่เคร่งครัดกว่านิกายเดิม แต่รัชกาลที่ 3 ก็ทรงให้ความอุปถัมภ์และให้ความเคารพในพระจริยาวัตรของพระอนุชาอย่างสูง พระราชศรัทธาและพระปรีชาสามารถของพระองค์ ในการผสมผสานศิลปะและวัฒนธรรมทำให้มรดกทางพุทธศาสนาในรัชสมัยนี้ มีความแตกต่าง และมีเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างยิ่ง แนวคิดและหลักการปกครองของรัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงมีแนวคิดในการบริหารประเทศที่เน้นความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ควบคู่ไปกับการป้องกันประเทศ โดยทรงเป็นผู้นำที่รอบคอบ และเน้นการปฏิบัติจริง 1. หลักการพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงกำไร หรือ Merchant King ทรงใช้หลักการค้าขายและการจัดการแบบพ่อค้า หรือเจ้าสัวมาใช้ในการบริหารประเทศ ทรงควบคุมการคลังอย่างเข้มงวด และโปรดการค้าขายทางเรือสำเภาด้วยพระองค์เองทำให้ท้องพระคลังมีความมั่งคั่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เงินรายได้ที่เกินมานี้เองที่นำไปใช้ในการสร้างวัดวาอาราม และเก็บสะสมไว้เป็นเงินถุงแดงสำหรับยามฉุกเฉิน ทรงเป็นผู้นำด้านการประหยัดอย่างเหียดยวด ทรงใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง แม้แต่การสร้างวัดก็ทรงใช้เทคนิคประหยัดต้นทุนโดยใช้ศิลปะแบบจีน ที่ไม่ต้องอาศัยช่างฝีมือชั้นสูงในการแกะสลักไม้มากนัก 2. หลักการปราบปรามและเด็ดขาด ทรงใช้ความเด็ดขาดในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ โดยเฉพาะการปราบปรามสิ่งที่เป็นภัยต่อสังคมและความมั่นคง การปราบปรามฝิ่น ทรงมีพระราชบัญญัติลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องกับฝิ่นอย่างรุนแรง ทั้งการจำคุกและประหารชีวิต ถือเป็นการปราบปรามยาเสพติดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สยาม การปราบปรามพวกอ่างยี่ ทรงปราบปรามกลุ่มอิทธิพลและองค์กรลับชาวจีนที่ตั้งตนเป็นภัยต่อความสงบสุขของประชาชนอย่างจริงจัง พระจริยวัตรส่วนพระองค์ พระจริยวัตรของพระองค์ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมและมีความเรียบง่าย ความกตัญญูทรงแสดงความกตัญญูต่อพระชนนี สมเด็จพระศรีสุลาลัยอย่างสูง แม้พระมารดาจะไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง แต่เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ทรงสถาปนาพระเกียรติยศอย่างสมบูรณ์ และทรงสร้างวัดเฉลิมพระเกียรติ เพื่ออุทิศพระราชกุศลให้พระมารดาโดยเฉพาะ การทรงงาน ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยความขยันหมั่นเพียรอย่างยิ่ง ทรงตื่นบรรทมแต่เช้ามืดเพื่อทรงงาน และทรงควบคุมราชการสำคัญทุกอย่างด้วยพระองค์เอง พระเมตตา ทรงเป็นที่รักใคร่ของบรรดาข้าราชบริพารและประชาชน ทรงให้โอกาสกับบุตรหลานขุนนางและข้าราชการที่รับราชการอย่างซื่อสัตย์ให้ได้รับการศึกษาและมีตำแหน่งในราชการ
วาระสุดท้ายและการสืบราชสมบัติ รัชกาลที่ 3 ทรงครองราชย์ยาวนานถึง 27 ปี และทรงเป็นผู้วางรากฐานสำคัญหลายอย่าง ก่อนจะเสด็จสวรรคต พระอาการประชวร พระองค์ทรงประชวรด้วยพระโรคมะเร็งไต พระโรคมะเร็งภวกะ ซึ่งเป็นพระโรคเรื้อรัง และเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2394 สิริพระชนมายุ 64 พรรษา พระราชพินัยกรรม และการสืบราชสมบัติ ไม่มีการแต่งตั้งรัชทายาทโดยตรง เนื่องจากไม่ทรงแต่งตั้งพระอัครมเหสี จึงไม่มีพระราชโอรสที่เป็นที่แน่นอนในการสืบราชบัลลังก์ การเลือกสรรกษัตริย์ ตามโบราณราชประเพณี คณะพระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่ ได้ประชุมกันเพื่อเลือกผู้ที่เหมาะสม ผู้สืบราชสมบัติ ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์อัญเชิญสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ พระวชิรญาณเถระ ผู้ทรงผนวชมาเป็นเวลานาน และมีความรู้ความสามารถด้านภาษาต่างประเทศ และวิทยาการสมัยใหม่ ขึ้นครองราชสมบัติเป็น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 มรดกทางประวัติศาสตร์ และคำยกย่อง รัชสมัยของพระองค์ ถือเป็นยุคทองของการฟื้นฟูประเทศ ที่เน้นความแข็งแกร่งภายใน ก่อนเข้าสู่ยุคของการปรับตัวเข้าหาชาติตะวันตกอย่างจริงจังในรัชกาลถัดไป การสร้างความมั่งคั่ง ทรงสร้างเงินถุงแดง ซึ่งเป็นทุนสำรองฉุกเฉินก้อนสำคัญที่สุดของประเทศ ในยุคก่อนที่จะมีธนาคารกลางอย่างเป็นทางการ มรดกนี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาเอกราชของชาติในสมัยรศ. 112 การอนุรักษ์ภูมิปัญญา ทรงทำให้วัดโพเป็นศูนย์กลางของความรู้และภูมิปัญญาไทยอย่างถาวร โดยเฉพาะด้านการแพทย์แผนไทยและวรรณกรรม ซึ่งมีคุณูปการต่อการศึกษาของประชาชนมาจนถึงปัจจุบัน การเปลี่ยนถ่านอำนาจ
การตัดสินใจของพระองค์ในช่วงปลายรัชกาลที่เน้นย้ำให้ระวังภัยจากฝรั่งเศสและอังกฤษ รวมถึงการที่ทรงไม่ได้ขัดขวางการศึกษาของเจ้าฟ้ามงกุฎกับชาวตะวันตก แสดงให้เห็นถึงพระวิสัยทัศน์ที่ทรงตระหนักถึงความจำเป็น ในการมีผู้สืบทอดที่พร้อมรับมือกับความท้าทายจากโลกภายนอก กล่าวโดยสรุป พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถในการบริหารการเงินและการคลัง ทรงนำพาประเทศเข้าสู่ยุคแห่งความมั่งคั่งและเสถียรภาพทางการเมือง ก่อนจะส่งต่อราชบัลลังก์สู่ยุคแห่งการปฏิรูปประเทศอย่างขนานใหญ่ในรัชสมัยถัดไป